นี่คือมะกรูดที่เราเลาะเอาผิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เลาะผิวแล้วเจ๊ก็จะนำมาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ หั่นเสร็จแล้วก็จะใช้น้ำด่าง ห้า กิโล ต้มกันกับมะกรูดประมาณ ห้า กิโลเช่นเดียวกัน เติมน้ำสะอาดลงไปอีก ห้า กิโลรวมกันใช้น้ำ สิบ กิโล ต้มกับมะกรูด ห้า กิโล ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนจนกว่ามะกรูดของเราจะเป็นเนื้อใสๆ หลังจากนั้นก็พักให้เย็นแล้วค่อยนำมะกรูดมากรองเอาเฉพาะน้ำของมะกรูดเท่านั้น ไม่ต้องบีบคั้นเอาน้ำจากเนื้อเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวน้ำยาของเรานั้นสีจะไม่สวยเกิดการตกตะกอนเวลาเก็บไว้นานๆ เตรียม เอ็น เจ็ดสิบ หนึ่งกิโลแบบนี้กับเกลือแกงของเรานี่แหละครึ่งกิโล ผสมคลุกเคล้าให้ เอ็น เจ็ดสิบ กับเกลือแกงเข้ากันก็จะมีความหนืดข้น แล้วเราก็ค่อยๆเติมน้ำมะกรูดที่เรากรองไว้เมื่อกี้นี้เลย เติมไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ และที่ไก่ไม่เติมครั้งเดียว เพราะว่าถ้าเราเติมครั้งเดียวมันจะคนยากมาก แล้วเนื้อมันจะเข้ากันยาก และที่สำคัญคือถ้าเราเติมน้ำลงไปเยอะๆ มันอาจจะไม่เกิดความข้นหนืดได้ แต่ว่าเราก็สามารถเติมเกลือได้ถ้าเราอยากให้มันข้นหนืด แต่สูตรเนี้ยเติมแค่ครั้งเดียวคือพอเลย และที่สำคัญสูตรนี้ซักผ้าได้ล้างจานได้ถูพื้นได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้หอมเหมือนน้ำยาที่เราซื้อ เพราะเราไม่ได้ใส่หัวน้ำหอม มันจะได้กลิ่นความหอมจากธรรมชาติก็คือกลิ่นมะกรูด แต่การขจัดคราบนั้นคือล้ำลึกมากๆค่ะทุกคน เพราะมันมีทั้งน้ำด่าง มีทั้งน้ำจากมะกรูดที่มีความเข้มข้นสูงที่ช่วยขจัดคราบสิ่งสกปรกได้อยู่แล้ว เมื่อกวนเข้ากันได้ดีค่ะทุกคน เราก็เติมน้ำสะอาดลงไป เพิ่มจากน้ำมะกรูดของเรากวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ข้ามคืนก็จะได้น้ำยาใสๆแบบนี้ เตรียมกรอกใส่ขวดไว้ซักผ้าล้างจานถูพื้นได้แล้วค่ะทุกคน